หนึ่งสองสามสี่ห้า ขอตัดเป็นวิดีโอที่สองนะครับ เด้อวันนี้จะได้อำลา ญาติโยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับเดินทางต่อ ไปที่วัดบ้านคำเปี้ยนน้อยนะครับวัดสมศรีนะครับนี่ สิเดล่าละเด้อมื้อนี้เด้อ
สาธุสาธุ
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยสุขคนเด้อ
ฐานะปัจจโยโห
สาธุนะครับโยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชู วัดวาพระศาสนานะครับวันนี้จะได้ย้าย ไปที่วัดสมศรีบ้านขามเปี้ยน้อยนะครับนี่ คณะครูบาอาจารย์ที่เดินทางมาด้วยกัน
ลูกตุจาก็
หนาวบ่คนหน่อยหือ
จ้าไม่รู้
สาธุสาธุสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ จะได้เดินทางไปบ้านขามเปี้ยน้อยนะครับนี่ เด้อ นี่ช่วงงานปฏิบัติธรรมนะครับพระอาจารย์พระครูสิริปัญญาวิชัยนะครับเจ้าคณะอำเภอศรีสงคราม บ้านท่าบ่ออำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับ หลังจากปฏิบัติธรรมกรรมฐานเริ่มมาตั้งแต่วันที่สิบสี่นะครับจนถึงวันที่ยี่สิบสามวันนี้นะครับ เสร็จภารกิจต่างๆแล้วก็จะพาเดินธรรมยาตรานะครับ สุขภาพแข็งแรงนะคุณตาเด้อสิเดล่าเด้อบันเด้อ นะครับ เดินธรรมยาตรามุ่งหน้าไปที่วัดสมศรีบ้านขามเปียน้อยนะครับ เด้อ สิเดล่าละเด้อบาดเด้อ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเด้อ สาธุสาธุสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเด้อ สาธุ สิเดลาไปบันขามเปียละเด้อบันเด้อ
จ้าสาธุ
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ <coughs> สิเดลาไปบันขามเปียเด้อ
จ้า
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
สาธุ
สิเดลาไปบันขามเปียเด้อบันเด้อ
สาธุสาธุ
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ
สิเมื่อละบ่พะนาย เมื่อป้าละบ่พะนาย
สิได้ลาไปบ้านขามเปียเด้อ
เจ้าค่ะโอ้ไปบ้านคำเปียโตบ่เจ้าค่ะ
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
สาธุเจ้าค่ะ
ไปวัดสมศรี บ้านขามเปีย ขามเปียน้อย
เจ้าค่ะ
สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงสุคนเด้อ
สาธุ
สาธุ สาธุ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ ญาติโยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ สิได้ลาไปบ้านขามเปียพุ่นละ
ไปแล้วบัดนี้นะคะ
ประมาณเก้าโมงมั้งฉันเช้าแล้วก็สิเดินทาง
จ้าสิเมื่อละบ่พะนาย
สาธุ สาธุ โอ้ เอาซอยได้โยมเด้อ อาศัยคุณโยมนี่นะครับ มาช่วยลดภาระไม่ให้บาทหนักมากเกินไปนะครับ เด้อ <laughs>
เมื่อป้าละบ่พะนาย
สิได้ลาไปบ้านขามเปียเด้อ
จ้า
ฉันภัตตาหารเช้าแล้วก็สิได้เดินทาง สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงสุขคนเด้อ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเด้อ ปีหน้าก็มาใส่บาตรจั่งซี้อีกเด้อ
ปีใดก็ขอเห็นเด้อค่ะ
สาธุ สาธุสาธุ
ไปก็ได้อยู่ดีมีแฮง
อืม สาธุ สุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกคนเด้อ ลาก่อนเด้อคุณครูเด้อ สาธุ สาธุ สิได้ลาไปบ้านขามเปียเด้อ
จ้า
ฉันภัตตาหารเช้าแล้วก็สิได้เดินทาง สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงสุขคนเด้อ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเด้อ ปีหน้าก็มาใส่บาตรจั่งซี้อีกเด้อ
ปีใดก็ขอเห็นเด้อค่ะ
สาธุ สาธุสาธุ
ไปก็ได้อยู่ดีมีแฮง
อืม สาธุ สุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกคนเด้อ ลาก่อนเด้อคุณครูเด้อ สาธุ สาธุ สิได้ลาไปบ้านขามเปียน้อยเด้อคุณโยมเด้อ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงสุขคนเด้อ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเด้อ ฉันภัตตาหารเช้าแล้วก็สิได้เดินทาง ปีหน้าก็มาใส่บาตรอีกเด้อปีหน้าเด้อ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเด้อ โอ้ สาธุ สาธุ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเด้อ โอ้ สาธุ สาธุ สิได้ลาไปบ้านขามเปียเด้อ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ อืม หันหน้ามาทางกล้องให้หน่อยเด้อ มองมาทางกล้องหน่อยเด้อ นะครับ มีนางฟ้านะครับ มาใส่บาตรอยู่นี่นะครับนี่ เด้อ ลา ไปบ้านขามเปียต่อเด้อ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเด้อ สิได้ลาไปบ้านขามเปียละเด้อ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเด้อ
เออ แต่ สมพรปาก
สาธุสาธุ สาธุสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเด้อ สิได้ลาไปบ้านขามเปียเด้อบ้านเด้อ
สาธุขะน้อย
สาธุสาธุ สิได้ลาไปบันคามเปียเด้อ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงทุกคนเด้อ ไม่ใส่เสื้อแดงเหมือนกันเนาะ <laughs> สาธุสาธุสิได้ลาไปบันคามเปียเด้อ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้
ย่างเนาะ
อย่างคือเก่าล่ะ
อาจารย์ก็ย่างนำกัน
<laughs> ย่างนำกัน
ก็พร้อมครอบครัวลูกหลานนะพี่น้องก็จะร่วมเป็นเจ้าภาพ ลงทานปลาท่องโกน้ำเต้าหู้ ก็อุ่นๆนะสบายสบายกรอบๆก็อร่อยเป็นพอเดอร์ครับโยมประกาศให้ที ก็นิมนต์ด้วยทางครูบาอาจารย์ จะร่วม ฉัน ปลาท่องโก น้ำเต้าหู้ อุ่นๆนะ แต่สำหรับ บ้านเรานะก็เป็นปฏิรูปประเทศ ประเทศอันน่าอยู่ประเทศอันสมควร เห็นแล้วก็พอดีนะพอดีพอดี
เสียลาไปบันคำเปียเด้อ
จ้า
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยสุขคนเด้อ
ลงตัวนะ อบอุ่นนะมาท่าบ่อรับรองรับประกัน แต่อย่าลืมว่าข้าวจี่ที่ไหนก็ไม่แซ่บเท่าบ้านท่าบ่อเด้อน่าเจอกันหนาวหนาว ถ้าใครถ้าใครยังไม่ทานข้าวจี่บ้านท่าบ่อมาอีกนะครับ รับประกัน ปีนี้มันไม่หนาว ก็เลยไม่ได้ก่อไฟ
โอ้ยมาสิยกไหวหลายปานนี้ฮึ โอ้สาธุ
เอาออก
เดี๋ยวออกให้ดอก
น้ำเต้าหู้ปลาท่องโก สำหรับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะที่พวกเราก็จะได้อำลาพาจาก พี่น้องชาวบ้านท่าบ่อ
สิได้ลาไปบันคามเปียเด้อโยมพ่อเด้อ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงสุขคนสุขคนเด้อ สิได้ลาไปบันคามเปียต่อเด้อสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงสุขคนสุขคนเด้อ สาธุสาธุสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ
นะก็ผู้ทำบุญก็ท่าน้องชาวบ้านท่าบ่อ
สิได้ลาละเด้อมื้ออันเด้อ
เอ้ยอย่าสัวลาแม่
<laughs> สาธุสาธุ
อยู่นำเป็นเดือนพู้นนะ
เราก็ไปทำทำเองนะ
<laughs>
ไม่ใช่ อะไรได้ก็ก็ได้อยู่แต่ไม่เหมือนเราทำเองทำอะไรก็ช่าง นะก็ ดังคำโบราณท่านท่านว่าไว้นะ ท่านเขียนเป็น
สิได้ลาไปบ้านขามเปียเด้อ
ภาษาปัญญานะ
โดยขะน้อย
เขาบอกท่านนั้นว่าไว้ บุญมีได้แต่เป็นนายเขาเพิ่งมานะท่านเป็นบุญบ่พร้อมแดนที่ดินกระเป๋าได้ คันสิคอยสิบุญมาค้ำบ่ทำการกะบ่แม่น คอยสิบุญส่งให้มันสิได้ห้องใด
สิได้ลาไปบ้านขามเปียเด้อ
คือดังเฮามีเข้าบ่เอาคันบ่อิ่มว่าซั่น
สุขภาพแข็งแรงเด้อคุณยายเด้อ
มีลาบคันบ่มีเข้าคุย ทางท้องบอนเต็มได้แล้ว นั่นน่ะ เพิ่นโศกผู้เฒ่าเก่าโบราณเพิ่นว่าไว้เหรอ เออฉะนั้นพวกเฮาก็ รีบขนขวายขนขวายแล้วก็ตามในวันนี้ตามตาม ตามกองบุญเด้อไปติดตามกัน แต่งข้าวแต่งน้ำ ทางพ่อผู้ใหญ่นะอย่าลืม ที่ดอนไหนดอนตะลัดบอก ที่จะไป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 ทำภัตตาหาร ไปส่ง ผู้ผู้ที่เดินธุดงค์ธุดงค์เดินเดินเท้านะไปที่บ้านกับเปี้ยน้อย นะก็เหมือนที่คลายนี้นะก็ต้องมีกับข้าวและญาติโยม พวกเราต้องส่งท่านให้ถึงที่สุดนะ ท่านก็อาศัย อาศัยบ้านเราก่อนนะครับเรียกว่าอาศัยบ้านเราก่อน พอรับไม้ต่อแล้วท่านเดินทางไป บ้านเขาเจริญก็ขับเปี้ยน้อยก็รับไม้ต่อรับไม้ต่อกันไปเรื่อยๆจนถึงหาดแพงนะ
เปิดเทปมันก็
จากนั้นพวกเราก็ต้องอาศัยกัน
สิได้ลาไปบ้านขามเปียละเด้อ
ต่างฝ่ายต่างอาศัยกัน้ต่าง
จ้าโอ จ้าจ้าจ้าสาธุค่ะ
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ
อาศัยมีบุญ
สิได้ลาไปขามเปีย
ให้ญาติโยมได้พึ่ง
ตามซะบ่
สาธุสาธุ
บุญ
ขอบคุณหลายๆ
ญาติโยมก็อาศัย
<laughs>
อาศัยบุญกับพระสงฆ์องค์เณรนะพระสงฆ์เณรก็อาศัยข้าวน้ำโภชนาหารจากญาติโยม
สิได้ลาไปบ้านขามเปียเด้อบ้านเด้อ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงสุ
ค่ะ
ผู้
คนเด้อ
ผู้ประกอบอาชีพผู้มีเรือนนะ
เจ้าค่ะ
สิได้ลาไปขามเปียพุ่นเด้อ
ทำหน้าที่คน
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
ผู้ไม่มีเรือน ออกบวชจากเรือนแล้ว นะมาอยู่วัด
สิได้ลาไปขามเปียพุ่นเด้อบ้านเด้อ
ก็อาศัยญาติโยมเป็นที่พึ่งที่อาศัย
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงทุกคนเด้อ
นะก็ฉะนั้นก็ต่างฝ่ายต่างอาศัยกันนะ
สาธุสาธุ
เพิ่นยังมีคำว่าว่าบัวอาศัยเส้นน้ำป่าก็เพิ่นวังสมมุนให้กับนายเนี่ยเพิ่นกันโดยด้าม อันบ่เสียสารสร้างบวกฟ้านอาศัยป่า ป่าก็อาศัยทักษิณให้ จังหาอย่างมืดนุ่ง เฮา เฮาอาศัยเส้นบ้านบ้านก็เพิ่งบุญเฮา ตั้งหากเฮาหนีเสียที่เกิดเป็นดอกไม้ ถ้าเราหนีไกลบ้านเฮือนซ่านจะเป็นป่า บ้านจะเป็นเราเมื่อเชื่อที่เที่ยวเมืองมุ่ง เฮาอาศัยพวกพ้องน้องนุ่งสายเสือ เขาก็อาศัยเฮา จังเป็นกันบ้าง คนทางอาศัยด้วยดอมคนเป็นหมู บ่มีไผอยู่ยั่งพอชอบผู้เดียวได้แล้วเวลาฉะนั้นก็ ต่างฝ่ายก็
สิได้ลาไปบังคับเปียแล้วเด้อบันเด้อสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงสุขคนเด้อ
เดี๋ยวสิตามไปอยู่ถ้าไปอยู่
สาสาธุสาธุสาธุ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงสุขคนเด้อแม่ครัวเด้อ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเด้อ
คักหลายเลยเพราะว่าเบิ่งบ่พบกันไหนดอก
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ
ผู้คือเงาเพิ่นว่า เงานั้นไปตามเฮาสู่วันบ่มีเว้น คันว่าเฮาพา พาเล่น
สาธุสาธุ
พามันเล่นแรง พามัน
สิได้ลาไปบันคำเปียแล้วเด้อบันเด้อฉันภัตตาหารเช้าแล้ว สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยสุขคนเด้อ
สาธุ
<laughs> สาธุสาธุสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเด้อ สาธุสาธุ สิได้ลาแล้วเด้อบันเด้อ ไปบันคำเปียพุ่นละ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเด้อ สาธุสาธุ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
นานๆได้ใส่พระอาจารย์ใส่เยอะๆหน่อย
สาธุสาธุ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
สาธุค่ะสาธุค่ะอาจารย์สาธุ
<laughs> สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเดินไวๆถึงจุดหมายโดยปลอดภัยทุกคนเด้อ สาธุสาธุ สาธุสาธุ แม่ชีบุญธรรมสิไปเดินธรรมยาตราน้ำอยู่น้อง ว่าต้องไปดอกเด้อ สาธุสาธุ เกรงใจติ
ถ้าไม่เกรงใจนะไปแล้ว
โอ้ยกันเมซี่บุญธรรมไปนี่หมู่กัคักเลยเนาะ สาธุสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงสุขคนเด้อ